พี่บัสครับ นายสิบตำรวจขึ้นเป็นนายร้อยตำรวจได้ไหมครับ
โอเค ถ้าตอบแบบไวๆคำตอบคือได้ครับน้อง แต่คราวนี้มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้นิดนึง คราวนี้พี่บัสได้รวบรวมแบบง่ายๆเลยนะว่าถ้านายสิบตำรวจอยากขึ้นเป็นนายร้อยตำรวจเนี่ยมีสามเส้นทาง เอาจากเส้นทางที่หนึ่งก่อนยอดฮิตตลอดกาลครับน้อง คือวันที่เราเป็นนายสิบตำรวจใช่ไหมเราจะมีสิ่งหนึ่งที่ติดตัวเรามาตลอด เราเรียกว่าการนับอายุราชการครับ การนับอายุราชการเนี่ยโดยปัจจุบันเนอะเราจะใช้แค่สองปี คราวนี้ตอนที่เราเป็นนายสิบตำรวจเนี่ยตอนเป็นชั้นประทวนครบสองปีปุ๊บเราจะสามารถสอบภายในได้ขึ้นเป็นนายร้อยตำรวจเลย โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเรียงทีละยศและ เช่น สมมุติว่าเราเป็นสิบตำรวจตรีใช่ป่ะตอนแรกครบสองปีก็เป็นสิบตำรวจโทไอตอนช็อตรอยต่อเนี่ยสิบตำรวจโทถ้าน้องสอบติดนะ น้องสามารถกลายเป็นร้อยตำรวจตรีเป็นผู้หมวดติดดาวได้เลย คราวนี้มันก็จะมีเงื่อนไขพิเศษบางอัน เช่น สมมุติว่าการสอบภายในรอบนี้ต้องใช้วุฒินิติศาสตร์ การสอบรอบนี้ต้องใช้สังคมศาสตร์ อันนี้คือท่าที่หนึ่งขอให้น้องรู้ไว้ ถัดมาท่าที่สองยอดฮิตตลอดกาลเช่นเดียวกันคือ การที่